ตลอดระยะเวลา 140 ปี ในฐานะผู้นำอุตสาหกรรมสุขภัณฑ์ American Standard พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อส่งมอบนวัตกรรมที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ทั้งในเรื่องของความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และการมีสุขอนามัยที่ดี โดยมาพร้อมกับ Inviting Style ดีไซน์ที่สวย น่าสัมผัส Purposeful Function ตอบโจทย์ทุกความต้องการ Superior Performance ประสิทธิภาพที่เหนือกว่า และ Built to Last ความคงทน ในปีนี้ American Standard จึงร่วมกับ Design Something จัดโครงการประกวดออกแบบ American Standard Design Award เปิดโอกาสให้นักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 2 ขึ้นไป และดีไซเนอร์ที่สนใจ สมัครเข้าร่วมแข่งขันการออกแบบห้องน้ำ โดยใช้ไอเดียที่แปลกใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ จากการใช้ผลิตภัณฑ์จาก American Standard โดยธีมหลักของโครงการประกวดในครั้งนี้คือธีม Purposeful Design Transforming the Way We Live การออกแบบอย่างมีจุดมุ่งหมาย ที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งแบ่งโจทย์ในการออกแบบเป็น 2 หมวดที่ให้ผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกได้ อันได้แก่ หมวด Hospitality และหมวด Residential สำหรับผู้ที่เลือกหมวด Hospitality ให้ออกแบบโดยใช้แนวคิดเรื่อง Health and Well-being เป็นหลักในการออกแบบ ซึ่งในยุค New Normal นี้ ผู้คนจะมีความตระหนักและความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของมาตรฐานเพื่อสุขภาพ และสุขอนามัยที่ดี ต่อการใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในพื้นที่อาคารสาธารณะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่การออกแบบห้องน้ำในโรงแรม รีสอร์ท boutique hotel ในยุคใหม่นี้จำเป็นต้องสามารถตอบรับเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี เพื่อให้แขกที่มาพักมั่นใจ หมดความกังวลตลอดช่วงระยะเวลาของการเข้าพัก และสำหรับหมวด Residential ให้ออกแบบโดยใช้แนวคิดเรื่อง Urbanization ในการออกแบบเพื่อสะท้อนรูปแบบการใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของคนเมือง ที่มีพื้นที่ใช้สอยจำกัด เช่น บ้าน คอนโดมิเนียม โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ผู้คนทำงานกันที่บ้านทำให้ห้องน้ำเป็นพื้นที่ที่ถูกใช้งานบ่อยขึ้น การออกแบบห้องน้ำจึงควรคำนึงถึงเรื่อง multi-function ให้มากที่สุด ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัว ช่วยรองรับเวลาแห่งความเครียด ไปจนถึงเวลาแห่งความผ่อนคลาย ในช่วงเวลาหลังเลิกงาน ทั้งนี้จะใช้ 4 หลักเกณฑ์หลักในการพิจารณารางวัล ซึ่งได้แก่ Purposeful Design การออกแบบพื้นที่โดยสามารถสื่อสารถึงแนวคิดที่เลือกนำมาออกแบบได้อย่างชัดเจน รวมทั้งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้จริง Inviting Style การสร้างสรรค์การออกแบบที่สวยงาม สื่อสารให้ผู้คนอยากสัมผัส Originality การสร้างสรรค์ผลงานที่แปลกใหม่ โดดเด่นมีเอกลักษณ์ ทั้งยังเข้ามาช่วยตอบโจทย์แก้ปัญหาของผู้คนได้จริง Feasibility ความเหมาะสมและความเป็นไปได้ในการสร้างจริง รวมไปถึงความสะดวกสบายตามหลักสรีรศาสตร์ในการใช้งานจริง นอกจากนี้อีกหลักเกณฑ์ในการพิจารณารางวัล ผู้ออกแบบทุกคนจะต้องนำสุขภัณฑ์ชื่อรุ่น Studio S ที่มีหลักแนวคิดในการออกแบบทั้งในแง่ Health and Well-being รวมถึง Urbanization มาออกแบบในผลงานการประกวด นั่นหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์ Studio S รุ่นนี้จะถือเป็นผลิตภัณฑ์ภาคบังคับนั่นเอง การประกวดครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 6 ท่านมาเป็นผู้ร่วมตัดสิน ได้แก่ คุณจิรเวช หงสกุล จาก Aidin Architects คุณคันชิต ปุญญกนก จาก Architects 49 คุณสายวิภา พัฒนพงษ์พิบูลจาก P49 Design and Associate คุณนิวัฒน์อ่านเปลือง จาก PIA Interior คุณเอกราช ลักษณะสำริดจาก Design Something และคุณวสิทธิ์ อุตมะบุรณะ จาก American Standard Lixil Thailand ผู้ชนะรางวัลการประกวด American Standard Design Award จะได้รับรางวัลสูงสุด 2,000 เหรียญสหรัฐ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ www.americanstandard-apac.com/asda-th ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 10 มกราคม 2565 และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ ออกแบบห้องน้ำเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีกับ American Standard Design Award กันนะครับ